น้องเด้ มีน้องจักคน
มีน้องจักคน
บ่แม่นแนวนั้น <laughs> บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเว้านำพ่อ พ่อถามว่านีโน่มีน้องจักคน
น้องจักคน
บ่แม่นแนวนั้น กันนั่งกันนั่งลบกันก่อน ให้นีโน่คนหล่อเฮ็ดได้นั่งลงนั่งลงดีๆเฮ็ดนั่งลงดีๆยิ้มหวานเนาะยิ้มหวานงามๆ <laughs> ก็ยิ้มแนวนั้นยิ้มหวานนะโอ้ยบ่แม่นแนวนั้นลูกบ่แม่นแนวนั้นเฮ็ดหล่ออยู่เฮ็ดหล่อให้แน่เฮ็ดหล่อ พี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยคนหล่อเด้นี่นะผู้ เนาะ โอเคพี่น้องเนาะสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตู้เด่นเนาะ อ่ามื้อนี้เราจะมาทดสอบลูกชาย อุ้ยมีแขบ่ <laughs> ลูกชายมีแขพี่น้องอยู่ในหนองน้ำ <laughs> อ่าเราสิมาทดสอบลูกชายเนาะ อ่า เอาเป็น อ่าต่างสอนลูกไปนำในโตแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ใช้เวลาว่างๆให้เป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ตู้เด่นสิสอนว่า ให้เพิ่น ให้เพิ่นเว้า ถามชื่อเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิบ่ค่อยมักมักบอก ถามชื่อชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อน้องอายุ อ่าอยู่บ้านนั้นบ้านนี้ เนาะ แล้วก็ มันสิมีจักคลิป น้องดีโน่นี่สิเว้าได้เนาะเพราะว่าตู้เด่นก็สอนพี่น้องเอ้ยสอนอ่าเวลาเราบ่ถ่ายคลิปก็สอนอยู่แต่ว่า น้องดีโน่นี่อาจจะ อาจจะบ่ บ่ค่อยจำ บ่ค่อยแบบสนใจปานใด ก็บ่แม่นว่าบ่สนใจดอกเว้าได้อยู่แต่ว่า แต่ว่าเวลาเราอั่น อ่าเวลาเราอั่น บอก แกก็เว้าได้ แต่เวลาเราเซาบอก แกก็เว้าได้อยู่ แต่ว่าบ่อยากเว้า บ่อยากเว้าซื่อๆนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อเดี๋ยวตู้เด่นสิถามเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งเด้อถ่าให้เพิ่นลิ้นเมื่อยก่อน โอเคพี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งเลย อ่าสบายดีลูกหล่ะโดยงามๆเออ เจ้าชื่อว่าจั่งใดลูก บอกป้าบอกลุงบอก เอฟ ซี บอกพ่อแม่พี่น้องดู บอกเพิ่นอยู่ลูก บอกนี่เว้าในกล้องนี่เจ้าชื่อว่าจั่งใดลูก
ชื่อดีโน่
อืมอายุจักปีแล้ว
สามปี
โดย บัดนี้น้องเด้ชื่อหยัง
น้องชื่อโลนา
น้องชื่อโดน่า น้องอายุจักปีแล้ว
สามปี
น้องก็สามปี <laughs> เอาเว้าไปก่อนเออบ่เป็นหยังก็ข้ามไปพอสิพอสิไล่เรียงเอา บัดนี้พ่อชื่อหยัง
พ่อชื่อ
หึ พ่อชื่อหยังลูก พ่อชื่อหยัง
พ่อชื่อเด่น
พ่อชื่อเด่น แม่เด้ซะแม่เด้ซะลูกแม่เด้แม่ชื่อหยัง
แม่ชื่อ
ฮะแม่ชื่อหยังลูกแม่ชื่อหยัง
แม่ชื่อนิ่ม
แม่ชื่อนิ่มแม่อายุจักปีแล้ว
สามปี
แม่ก็สามปี <laughs> พ่ออายุจักปีแล้วพ่ออายุจักปีลูก
พ่อสามปี
พ่อก็สามปีเฮาทั้งเบิดน่ะสี่คนเนาะ <laughs> สิบสองปีเนาะโอ้อันสามอ่าสี่พ่อแม่สี่คนเฮาครอบครัวเฮานี่สิบสองปีพี่น้องเอ้ยเนาะลูกชายข่อยว่าอ่าประมาณนั้นอ่า <coughs> มานี่ลูกมานี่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 ก่อนมานั่งก่อนนั่งพ่อถามก่อนอ่าอ่านิโน่เฮียนอยู่โรงเรียนหยังลูกนิโน่เฮียนอยู่โรงเรียนหยังแนมกล้องโรงเรียนหยังนิโน่อยู่น่ะโรงเรียนหยัง
ฮแนม
โรงเรียนหยังลูกโรงบ่แม่นแนวนั้นพ่อถามว่านิโน่ไปนิโน่ไปเรียนนี่อยู่ชื่อโรงเรียนหยัง
อยู่โรงเรียน
เออชื่อโรงเรียนอ่าบ้านนิโน่อยู่บ้านใด
อยู่บ้านพูน
<laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านพู้นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่บ้านพู้นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้พ่อสิสอนเด้ออันบัดนี้ <coughs> นิโน่อายุสามปีแล้วแล้วก็ถ้าว่าเพิ่นถามว่าน้องอายุเท่าใดนิโน่ก็บอกว่าหนึ่งปีเด้อ
หนึ่ง หนึ่งปี
โดยแม่ก็อายุอันหลายแล้ว
แม่ได้แล้ว
โดยแล้วก็อยู่บ้านอ่าบ้านโคกใหญ่
มันโคกยาย
อ่าพ่อกับแม่อ้ายนิโน่อยู่บ้านโคกใหญ่
บ้านโคกยาย
เมืองอุทุมพร
เออคน
เอ้ยเว้าเว้าชัดๆดิวะเมืองอุทุมพร
เออคน
เอ้ยเว้าใหม่เมืองอุทุมพร
ผู้ทำพร
เมือง
แม่
อุ
อุ
ทุม
ทุ่ม
พร
พร
โอเคสวรรณเขต
ตะวันยเหตุ
โดยเซโน
ชิโน่
เซใจ
เสตาย
<laughs> อันนี้เติมพี่น้องเติมเติม
แม่
เฮ้ยหยัง
เงินตะลูกแหงเร็ว
ตะลูดยังบ่ทันเปิดเด้ลูก <coughs> ตะลูดยังบ่ทันเปิดบัดนี้ <coughs> บัดนี้พ่อสิถามคืนอีกบัดนี้เอานิโน่อายุเท่าใดแล้ว
คือจะลายแล้ว
บ่แม่นว่าพ่อให้นิโน่เว้านำพ่อให้นิโน่น่ะบอกว่าอายุนิโน่เท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
พี่โดใจแล้ว
<laughs> นีโน่อายุจักปีแล้ว
สามปี
สามปีเออเว้าดีๆน้องเด้
อืม
น้องอายุจักปีบอกดู
สามป
น้องก็สามปีแม่เด้
ี แม่สามป
อ่าพ่อเด้
ี พ่อสามปี
รวมกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันอายุจักปีทั้งเบิดน่ะ รวมกันอายุอายุอันอายุพ่ออายุนีโน่อายุน้องอายุแม่อายุอ่าสี่คนเท่านี้อายุจักปีแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
หายแล้ว
บ่แม่น อันอายุเฮาสี่คนนี่รวมกันเป็นจักปี เฮ็ดเป็นจักปีอะบอกอยู่เป็นจักปี
เจมจะปี
อายุจักปีแล้วรวมกันเบิดน่ะ
สาม สามปี
สามปี <laughs> บ่ฮอดสิบสองพี่น้องมีแต่ฮอดแต่สามปีเนาะก็ประมาณนี้เด้ออ่ะอัน <coughs> อันก่อนเฮาสิจบคลิปเฮาเฮาเฮาบอกกันอัน อันเฮาบอกอัน อันเฮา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 บอกลาป้าลุงก่อนนะอัน ป้าลุงเอ้ย
ปดุงเอ้ย
นีโน่
ดีโน
กับพ่อ
่ กับพ่อ
อัน เมื่อก่อนเด้อ
เมื่อกันเด้อ
อันมื้อหน้าสิมาถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอีกเด้อ
เออ
เออ <laughs> โดยฉันลูก
โดย
เอ้ยโดยเว้าฉันได้ไหม ไผสิว่าเออเนาะนักเลงโพดเว้ย
นักวิ่ง
ไผสอนน่ะแม่ครูบ่ได้สอนหรอวะ ฮะ อันกศนบ่เจ้านี่ฮะ
อ
บ่ลูกเจ้าเป็นีเจ้าเรียนอยู่กศนบ่
อี
การศึกษานอกโรงเรียนบ่เจ้านี่ฮะ
อี
บ่เฮ้ยเออว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็สิสอนอ่าไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะให้ซึมซับไปเรื่อยเพราะว่า ใหญ่แล้วยังบ่กล้าเว้าเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสบายดีเด้อสบายดีเว้าก่อนสบายด
สีบายด
โดยบ๊ายีบา
บ๊ายบา
ย
ย